ก็ต้มข้าวไข่ห่านกันครับตอนนี้เที่ยง <laughs> เที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองไม่แน่ใจนะ ช่วงนี้คือฝนมันไม่ตกไงหญ้าธรรมชาติโอ้หญ้าธรรมอุ้ยหญ้าธรรมชาติมันก็จะน้อยหน่อย ก็ไม่ได้มาดูไม่ได้มาถ่ายให้ต้มให้ห่านแล้วครับถ่าย เอิญว่ามาแล้วห่าน เดี๋ยวโอ้ควันเยอะเกินครับผมอ่ะไปเก็บไข่ห่านกันดีกว่าครับผมรวมๆไปละ ก็กี่วันไม่รู้สองวันสองวันไปปะ เออ อ๋อ กลางวันก็ไฟแรงอย่างนี้แหละครับผมอ่ะไปเก็บไข่ห่าน ในเล้าห่านก็ไม่ได้ให้ห่านนอนแล้วก็ห่านมันไม่นอนอยู่แล้วในเล้าครับ อาศัยว่าให้มันไข่ อาหารก็อยู่ในนี้แหละครับผม ข้าวมั่งอะไรมั่งอันนี้เก็บไปแล้วนะ โอ้โห ฮึบอ่ะเอาฟางลองนิดหน่อยครับเดี๋ยวแตก ก็แตกก็สบายแล้วถึงรีบมาเก็บเนี่ยหนึ่ง สอง นี่จริงๆแล้วผมก็จริงๆแล้วเราไม่ต้องเลี้ยงมันนะแต่ว่าหน้านี้มันหน้าแล้งไง พอมันหน้าแล้งก็สงสารมันเนาะ อาหารมันไม่ค่อยพออาหารตามธรรมชาติครับหญ้ามันหมด ก็ต้องต้มข้าวให้มันหน่อย ก็ข้าวปลายแล้วข้าวปลายโลกิโลละห้าบาทเนี่ยครับข้าวปลายจะเศษมันนะนะ ปนหญ้ามั่งปนอะไรมั่งก็โลละห้าบาท ก็มาต้มให้มันกินสักหน่อยต้มก็ใช้ไม่จะเสียค่าไฟอะไร ครับไม่ได้เสียค่าไฟฟ้าอะไรมากมายครับ เพราะว่าเราใช้เตาแล้วก็เอา โอ้ได้แล้ว ในเศษก็มีอาหารกินไงครับ แต่สงสารมันก็ใช้กอไผ่นี่แหละครับผมกอไผ่เศษไผ่แล้วก็เก็บเอาไว้ ว่างเย็นๆก็มาครับมาทำมาดูมาแล ก็เก็บเศษไม้ไผ่ไว้ เนี่ยครับอันนี้ ก็เป็นฟืนให้มันละครับ อืม ก็ต้มให้มันกินทุกวันมื้อเย็นๆ กลางวันก็เขาพอได้เดินกินหญ้าที่มันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็เป็น เรียกว่าเราเป็นเกษตรกรนะเนาะ มันก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อไข่กินไง แมว แมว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  ไม่ต้องซื้อไข่กิน คือปกติแล้วก็ไม่ได้ต้มนะครับแต่ตอนนี้สงสารมันเท่านั้นเองเพราะว่า อย่างที่บอกแล้วอากาศมันแห้งแล้งเหลือเกิน ตั้งท่าจะลดน้ำก็ยังไม่ได้ลดเลยฮะตอนเย็นดีกว่า ก็อันนี้ก็เตรียมเตรียม ครับก็ไม่ต้องพิธีที่ต้องเอาน้ำใส่ก่อไฟ เอาไม้ไผ่ใส่ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวก็ไปนอนบ้านสักพักแล้วก็มาคน <laughs> อย่างนี้ฮะอาชีพถามว่าได้กินไข่ไม่ได้ มันไม่ต้องซื้อไง ถามว่าอาหารเราซื้อไม่โลละห้าบาทแล้วก็สอบก็ห้าสิบโลก็ห้า ร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมพ่อคิดไม่ออก มันเหนื่อยไงคิดไม่คิดในใจไม่ได้แล้วทุกวันนี้ต้องคิดนอกใจ <laughs> อ่า ครับก็ประมาณนี้เนาะอาชีพของเรา ตอนนี้ก็คือกล้วยก็โสมๆหน่อยครับปลูกปลูกแล้วไม่ค่อยมีน้ำช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำไง น้ำมีครับแต่ต้องแบ่งก็เอาไว้ให้แปลงด้านหลังแปลงด้านหลังมันแน่นกว่าไง แปลงนี้มันหมดอายุก็เอาไว้ด้านหลังก็ พอให้ได้กินน้ำมั่งแต่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับให้ชุ่มโชก เพราะว่าเพราะว่าเราเน้นแปลงหลังมากกว่าแปลงนี้มันหมดอายุไงมันโคนขึ้นเยอะก็เอาไว้ขุดหน่อขาย ครับเกษตรกรเนาะ ก็รถของรถไถกันจอดอยู่แถวนี้ครับกำลังจะทำ ที่จอดรถตรงนี้ไงก็เลยเอาเอารถไถแมคโคร เอารถมาจอดรอไว้ตรงนี้ครับนี่กำลังทำอยู่ เดี๋ยวจะย้ายรถเข้ามาจอดในนี้ให้หมด ครับพอรถย้ายเข้ามาจอดในนี้ให้หมดตรงนี้จะเป็นลานตากสมุนไพรลานตากข้าวคือผมมีโครงการจะทำโรงสีไง โครงการจะทำโรงสีเล็กๆมันต้องมีลานตากข้าวเพราะว่าไม่ใช่ซื้อข้าวมาแล้วซื้อโรงสีมาแล้วอ้าวไม่มีที่ตากมันไม่ได้ เลยต้องคิดยาวๆครับ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นตั้งโรงสีสักหน่อยนึง ตั้งโรงสีเพราะว่าขายลำขายปลายง่ายกว่าเราไม่ต้องทำนาครับทำโรงสีเล็กๆพอ ก็ ค่อยๆทำไปคนเดียวครับปรับที่ไปเรื่อยๆต้องเอากอนี้ออกก่อน เอากอนี้ออกให้ได้ก่อน ก็ได้เอาแมคโครเข้ามาขุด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 ล้อมมาครับขุดล้อมแล้วก็ค่อยเอาเงาออก มันก็จะได้มาถึงลามมาถึงนี้ได้ครับแล้วส่วนนี้ก็ รถมันจะได้วิ่งเข้าได้วนได้ได้กอนี้ต้องเอาไว้เพราะว่า เอาเอาไว้เป็นร่มไง แต่เราก็คอยดูแลมันก็แล้วกัน ครับนี่แหละคือแผนงานของปีนี้สำหรับ ที่จะทำปรับปรุงไปเรื่อยๆโอเคครับอันนี้ก็เป็นฟังขยายความคิดให้ดูว่าเราคิดอะไรทำอะไรในแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือน เพื่อให้มันได้เงินขึ้นมาครับโอเค ครับสวัสดีครับ